GoLike ไปที่ชอบ
นะครับเดี๋ยวเราพามาดูเจ้า neta V2 นะครับหลังจากที่เราได้ พรีวิวไปแล้วนะครับ2รอบนะครับว่าจะเป็นที่นี่ครับตอนนั้นเราพามาเดินรอบคันนะครับแล้วก็อีกที่นึงก็คือในส่วนของตัว มอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับเราพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้างแต่ว่าวันนี้เราจะมาทดลองขับกันนะครับสำหรับเจ้า neta V2 จะเป็นยังไงกันบ้างครับตามมาเลยดีกว่าครับของตัวรองระบบ ADAS Level 2 ครับซึ่ง station เนี่ยจะใช้ความเร็วอยู่ประมาณสัก 35 ถึงประมาณ 40 นะครับก็จะใช้ระบบตัว Adaptive Cruise Control นะครับก็จะเบรกให้จนหยุดนิ่งแล้วก็ในเมื่อรถคันหน้าเลื่อนตัวเนี่ยเราก็จะเคลื่อนตัวออกไปนะครับแล้วก็เวลาตอนมีรถอยู่ข้างหน้าแล้วเขาฉีกออกไปเนี่ยแล้วฉีกออกไปเสร็จปั๊บเนี่ยจะมีรถอีกหนึ่งคันจอดนิ่งๆอยู่นะครับรถก็จะเบรกอยู่แต่ในคลิปนี้ที่ผมจะรีวิวให้ฟังเนี่ยผมจะยกขาขวานะครับซึ่งจะไม่ได้แตะเบรกหรือแตะคันเร่งนะครับก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะนี่เราอยู่ในสนามปิดนะครับแล้วก็ดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะมากมายนะครับมีการตั้ง pylon มี safety เยอะแยะนะครับมีเจ้าหน้าที่ อะไรด้วยเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับอาจจะคนก็แค่ความเร็วต่ำๆเนี่ยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเลียนแบบเราแค่ดูแล้วก็ผมรอให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าครับกับ neta V2 ที่ใส่ระบบ Adaptive Cruise Control หรือว่า ADAS Level 2 ครับอันนี้เราลองจะเป็น ADAS นะครับที่เป็น Level อันนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราลองดูว่าเขาจะเป็นรถเข้ามา ความเร็วไว้ 35 นะครับแล้วก็ระยะห่างเราทิ้งไว้ที่เบอร์ 1 นะครับ เดี๋ยว เขาจะลองเหตุการณ์นะครับว่าจะมีรถเข้ามาทางด้านซ้ายนะครับนี่แล้วก็จะปาดหน้าเราเลยปั๊บตอนนี้ผมยกขาอยู่นะ นี่แล้วเขาก็จะเบรกให้ เมื่อกี้35นะค่อยๆลงค่อยๆลงนี่ขออนุญาตแบบว่า ยกเท้าขวาก่อนเลยนะเดี๋ยวอาจจะไม่สุภาพแต่ลองให้ดูว่า มันเบรกให้อยู่จริงครับเบรกหยุดนิ่งเลยนะครับนี่ศูนย์แล้ว นะครับแล้วก็เขาจับคันหน้าอยู่นะครับในกล้องแล้วเมื่อคันหน้าเลื่อนตัวเขาเลื่อนตามเลยนะนี่ผมยกขาอยู่นะครับ เขาจะลองให้ดูแล้วเขาเร่ง ไปที่ความเร็ว35นะครับ กรณีจะเป็นการทดสอบไปดูระบบ ADAS Level 2 นะครับของ neta นะครับเมื่อเราเหยียบเบรกนะครับ ตัวACC นะครับหรือว่าตัวระบบ ที่Cruise Control นะครับจะ ปลดออกนะครับถ้าเกิดเมื่อเรากลับมาเริ่มใหม่นะครับทุกอย่างก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับเมื่อคันหน้าเลื่อนตัวเราก็เลื่อนตัวออกไปนะครับ เราก็กดเขาก็จะเดินทางไปที่ความเร็วสัก35นะครับ เราขอตั้งไปที่40นะครับ แล้วก็ลองดูตอนนี้ผมยกขาอยู่นะครับแล้วคันหน้าเขาจะ เมื่อถ้าเกิดภาษาวัยรุ่นก็คือวางมิดนะครับเมื่อคันหน้าเปิดออกไปแล้วเนี่ย มันจะเจอรถอีกหนึ่งคันนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เขา จะเริ่มฉีกไปแล้วครับเขาฉีกไปแล้วครับปึ๊บเจอคันหน้าครับเรายกขาครับ ยังยกขาอยู่นะครับ โอ้โหเบรกนุ่มมาก นี่ เบรกนิ่งเลย โดยที่ขายังยกอยู่นะครับ อันนี้ก็จะคืออีกหนึ่งตัวฟังก์ชันนะครับของทาง neta ที่มีระบบ ADAS Level 2 เข้ามานะครับ ก็คือ Adaptive Cruise Control นะครับ มา เพิ่มความปลอดภัยเผื่อบางทีการใช้งานในเมืองหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเดินทางบางคนเผลอเลอเล่นมือถือทำนั่นทำนี่แล้วเงยหน้าขึ้นมาไม่ทันนะครับเขาก็จะมาช่วยตรงนี้ด้วยระดับหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าเกิดเป็นความเร็วกว่านี้เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราลองดู เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลองใช้กับความเร็วต่ำนะครับสักประมาณ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่า โอเคนะครับ เป็นการที่ลงระบบให้ได้ดูนะครับสำหรับตัว neta V2 นะครับ ซึ่ง neta V2 อย่างที่บอกแล้วคือมีการเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะ ไฟหน้าใหม่ไฟท้ายใหม่
ครับสำหรับ สื่อมวลชนหมายเลข 2 3 และ 4ครับ
นะครับมี ตัว
ถ้าตรงนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเรา
ใบปัดน้ำฝนด้านหลัง นะครับ
ทางไปสลับกันที่ด้านหน้าเลยครับ
แล้วก็มีตัว Wireless Charge ให้นะครับ แล้วก็มีระบบ ADAS เข้ามานะครับ ราคาก็ 500,000 กว่าบาทครับนะครับ ก็ใครที่สนใจที่ชอบระบบความปลอดภัยแบบตัว ADAS นะครับ แล้วก็ตัว neta V2 ด้วยนะครับ ก็ลองไปที่ของตัวโชว์รูมของ neta ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ neta V2 ครับ
หน้าจอ Infotainment จอกลางนะครับ ขึ้นความเร็วของรถนะครับ ทุกท่านสามารถเซตความเร็วของรถได้ และให้ระบบทำงานได้เมื่อความเร็ว เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยสวิตช์ในการปรับความเร็วของรถนะครับ ทางด้านซ้ายมือของพวงมาลัยจะเป็นปุ่มบวกลบนะครับ ถ้าท่านสื่อมวลชน ดันขึ้นไปที่บวก ดันลงมาที่ลบ ครั้งนะครับ ความเร็วจะเพิ่มทีละ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าดันขึ้นหรือดันลงแบบค้างไว้ ความเร็วจะเพิ่มหรือลดทีละ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนไอคอนที่เป็นรูปรถด้านบนและด้านล่าง จะเป็นการตั้งระยะห่างจากรถคันด้านหน้า ซึ่งสามารถตั้งได้ถึง 5 ระดับนะครับ เมื่อท่านสื่อมวลชนเปิดระบบได้แล้วนะครับ จะสู่ขั้นตอนของระบบ ICA หรือ Intelligent Cruise Assist นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ กดเพิ่มความเร็วของตัวรถไปที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
บอกแล้วเสียงวิทยุมันดังขึ้นน่ะ
ทางด้านซ้ายครับเป็น Cruise Control ทางด้านขวาเป็นวิทยุครับ เดี๋ยวผมจะลองชะลอความเร็วนะครับแล้วดูว่ารถจะชะลอความเร็วตามไหม
ยังยกอยู่นะแต่อย่าทำตามนะยังยกขาอยู่นะ
พอผมเร่งความเร็วไปรถก็จะเร่งความเร็วตามขึ้นมานะครับ
ตอนนี้เรามี lane keeping ด้วยนะครับให้อยู่ในเลนนะครับแล้วก็ป้องกันการชนด้านหน้าด้วย
ในตัวกล้อง ของระบบ ADAS ใน neta V2 นะครับจะมีมุมมองที่ค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับ ขับรถค่อนข้างคล่อมเลนแบบนี้นะครับกล้องจับภาพได้ก็จะชะลอความเร็วรถของท่านลงด้วยนะครับ มานะครับ
นี่เขาเร่งให้เบรกให้นะตอนเข้าโค้งเขาก็จะเบรกให้นะครับ
ความเร็วก็คือใช้เท่าเดิม 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยใช้เป็น ACC นะครับ เราจะเข้าสู่ระบบ
ตอนนี้ยังเป็น
ELKS นะครับ Emergency Lane Keep System นะครับ รวมระบบ 2 ระบบเข้าไว้ด้วยกัน คือระบบ Lane Departure Warning ก็คือการแจ้งเตือนขับออกนอกเลนนะครับ กับระบบ Lane Keep Assist คือดึงรถกลับเข้ามาอยู่ในเลนคือรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ เริ่มทำงานที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ท่านสื่อมวลชนลองปล่อยมือออกจากพวงมาลัยก็ได้ครับแล้วดูว่ารถมัน ดึงกลับให้ไหมนะครับ
อันนี้เราลองดูในระบบ safety นะครับ
เร็วต้องประมาณ 60 ขึ้นนะครับ
นี่
60 ขึ้น
เขาดึงนะอันนี้เขามาให้อยู่ในเลนแล้วนะถ้าอยู่เห็นในกล้องเนี่ย
ต่อมานะครับผมจะชะลอความเร็วนะครับ
แต่ว่าเขา มันมีป้ายอยู่เขาไม่หลบป้ายให้นะ
จะชะลอความเร็ว
เนี่ยแต่เนี่ยเขาหลบให้เห็นไหม
ลองดู
แต่ว่าถ้าเกิดเราฝืนเขาเนี่ยเขาจะเวิร์บเมื่อกี้เลย
ว่ารถชะลอความเร็วแล้วหยุดตามไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อความเร็วของรถที่ชะลอลงมาต่ำกว่า 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึงจุดนิ่งนะครับ มันจะมีระบบที่เรียกว่า TJA หรือ Traffic Jam Assist เพิ่มขึ้นมานะครับ รถเราจอดอยู่สนิท
ระบบเยอะจริงๆ
3ไม่เกิน 5 วินาทีโดยรถคันหน้าขยับตัวในช่วงเวลานั้นนะครับ รถเราจะเคลื่อนตัวตามให้ทันที ถ้าเกิน 3 หรือ 5 วินาทีเช่น 6-7 วินาทีอันเนี้ย สื่อมวลชนจะต้องแตะคันเร่งเองนะครับ
ครับตอนนี้ก็คือระบบยกเลิกไปแล้วนะครับ
หน้ามันไม่ไป
เวลาเกิน
เวลามันเกินที่กำหนดมาครับแต่เมื่อความเร็ว
ลองเปิด ACC แล้วเซ็ตความเร็วที่ 30 มาอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่นะครับ
เอาแค่ 30 ก็พอ
นี่คือ30นะครับเดี๋ยวเขาก็จะ
อันนี้อีกหนึ่งอันครับ มันจะทำงานควบคู่กับ TJA นะครับ ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับการเวลาที่รถติดในเมืองนานๆติดระยะเวลา 15 ถึง 20 วินาทีขึ้นไปนะครับ
นี่เขายังเบรกให้นะยังยกขาอยู่นะครับ
รถคันข้างหน้าออกตัวนะครับ ระยะเวลาที่ผมกล่าวไปนะ 15 ถึง 20 หรือเกินไปกว่านั้นนะครับ จอกลางอ่ะจะมีข้อความโชว์ขึ้นมาว่า ผู้ขับขี่เนี่ยเปิดระบบ ACC ใหม่อีกครั้ง หรือแตะคันเร่งเพื่อออกตัวนะครับ
คันหน้าเลื่อน
ระบบนี้เราจะเรียกว่า FSA หรือ
เขาบอกว่านี่ครับ
Front Vehicle Start Alert นะครับ
แล้วก็
ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่หรือผู้ใช้รถเวลาที่
เขาก็จะกลับไปที่ความเร็วเท่าเดิมที่เราเซตไว้ นะครับยังยก
รถติด ในเมืองโดยที่เราใช้ ACC มานะครับ
อันนี้ในโค้งเขายังเบรกให้อยู่นะครับถ้าเกิดเขายังจับไอ้นี่ได้เนี่ยเราก็ยังยกขาอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราจะเบี่ยงซ้ายกลับไปยังจุดสตาร์ทนะครับ เราจะมีเวลาให้ท่านสื่อมวลชนประมาณสัก 20 นาทีนะครับ
โอเค
ท่านสื่อมวลชนสามารถขับ ไปรีวิว
โดยรวมๆแล้วนะครับระบบ
ตามที่เราวิ่งได้นะครับขอแค่ไม่จอดถ่าย
ADAS นะครับไม่ว่าจะเป็นการคันหน้าเข้ามาเบรกกระทันหันหรือว่าวางมิดหรืออะไรหรือว่า
บนถนนนะครับ ถ้าจะจอดถ่ายรีวิวก็ให้มาจอดถ่ายรีวิวในพื้นที่ตรงจุดสตาร์ทของเราตรงนี้นะครับ
ตาม โค้งเลยต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นบางรุ่นอ่ะเขาจะไม่เบรกให้แล้วบางทีเราเลี้ยวไปเสร็จปั๊บเนี่ย
ใครอยากให้ผมขับนำให้อีกรอบหนึ่งก็แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะครับ
ข้างหน้า มันไม่มีชัดเจนนะครับรถก็จะหลุด ออกไป อีกออกไปนอกเลนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีตัวระบบ safety อะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมาให้เราค่อนข้างเยอะนะครับระบบสำหรับระบบ ADAS Level 2 นะครับ ซึ่งถือว่า
พูดไปเลยพูดไปเลย
ค่อนข้างให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
GoLike ไปที่ชอบ